EP 139 ทำไมต้องรัก Ego ตัวปลอม จอมหลอกลวงด้วยเล่า ทั้งตัวจริงจิตวิญญาณหรือ Ego อัตตาตัวปลอมล้วนคือ GoD หนึ่งเดียว คุณเข้าใจคำว่าหนึ่งนี้ไหม หนึ่งไม่อาจเป็น 2 3 4 5 ใดๆได้เลย ไม่มีทางไม่มีวัน GoD คือทุกสิ่ง ทั้งดีเลว รัก เกลียด บนหรือล่าง ซ้ายหรือขวา ทั้งตัวจริงและตัวปลอม แม้ GoD จะเข้าข้างรักบ้างก็ตาม คุณไม่อาจปฏิเสธส่วนหนึ่งที่ดูว่าเลว เลวร้ายออกไปจากตัว GoD ในความเป็นคุณได้หรอก เมื่อยังมีจิตทวิแห่งคู่ เข้าไปแบ่งแยกตัดสินเปรียบเทียบ จะแจ้งจิตหนึ่งได้อย่างไร เมื่อต้านผลักปฏิเสธสิ่งใด สิ่งนั้นยังคงอยู่ ยอมรับเข้าใจจึงจะหายไป Ego อัตตาตัวปลอมก็เช่นกัน ยิ่งปฏิเสธเขามากเท่าใด จิตคุณได้เป็น Ego เองเสียแล้ว หากต้องการให้ Ego ตัวปลอมศิโรราบจริงๆ ก็อย่าได้ต้านผลัก เมื่อนั้นเขาจะเรียบร้อยไม่แสดงตัวตนอีกตลอดกาล สูงสุดแห่ง GoD มีเพียงรัก รักอย่างไร้เงื่อนไขมหาเมตตา หากคุณไม่อาจรักศัตรูของคุณได้ นั้นก็ไม่ใช่สัจจะที่แท้จริง ต้านผลักจะคงอยู่ ยอมรับเข้าใจจะหายไป ย้ำเมื่อคุณต้องการให้ Ego ตัวปลอมศิโรราบ ก็จงยอมรับเข้าใจเขาสิ มันง่ายๆเพียงนั้นแหละ ธรรมแห่งการแบ่งแยก กับธรรมแห่งการหลอมรวมสู่จิตหนึ่ง จึงแจ้งจิตกันที่ตรงนี้ คือรักหรือปฏิเสธดีล่ะ ขอบคุณบทความนพ อัศวะ วันที่ 22 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2022